วันนี้เราจะมาแต่งหน้าลุคนี้กัน สวัสดีค่ะต้านะคะ คลิปนี้จะมาแต่งหน้าลุคเกาหลีเกาใจกันค่ะ เหมือนหรือไม่เหมือนยังไงก็ต้องขอโทษทุกคนก่อนเลยนะคะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะต้าก็จะลงเป็นเซรั่มก่อนนะ เพื่อที่จะช่วยให้หน้าของเรานะคะ มีความชุ่มชื่นแล้วก็หน้าไม่แห้งเกินไปด้วย เนื่องจากค่อนข้างจะเป็นงานผิวเยอะหน่อยนะ เราก็จะต้องให้หน้าของเราเนี่ยดูสดใสที่สุดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นลงรองพื้นตัวนี้นะคะ เนื่องจากเป็นงานแบบผิวเกาหลีนะคะต้าก็จะใช้ไม้พายอันนี้ค่ะ เกี่ยรองพื้นที่หน้าแทนนิ้วนะ ก็จะได้ความบางเบาที่ไม่หนาเกินไปและดูเป็นแบบว่าผิวของเราจริงๆค่ะ งานผิวก็ยังไม่เสร็จนะคะต้าก็จะลงเป็นคอนซีลเลอร์ที่ใต้ตาค่ะ เพื่อให้ตาของเรานะคะดูสว่างขึ้น แล้วก็คอนซีลเลอร์ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ หลังจากลงคอนซีลเลอร์นะคะต้าก็จะลงเป็นแป้งฝุ่นนะคะ เพื่อที่จะเซตหน้าแล้วก็เซตรองพื้นที่เราลงไปนะคะ ต่อไปเป็นงานคิ้วนะคะต้าก็จะใช้ทั้งสามอย่างนี้นะคะ เป็นงานคิ้วของเรานะคะต้าก็จะเขียนคิ้วแบบตรงๆค่ะ ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ หลังจากเขียนคิ้วเสร็จนะคะต้าก็จะปัดมาสคาร่าที่คิ้วนะคะ เพื่อให้คิ้วดูตั้งฟังตั้งตั้งฟูฟูนะคะ เราก็ปัดไปเลยนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะทั้งสองข้างนี้ไหมคะ
ทุกคนเห็นความแตกต่าง
ก็คืออีกข้างนึงก็คือตั้งแล้วก็ฟูมาก แล้วเราก็ปัดอีกข้างนึงไปเลยค่ะ ให้เท่าๆเหมือนเหมือนกันเลย พาเลตตานะคะต้าก็จะใช้เป็นอันนี้นะคะ สีแรกที่ต้าจะใช้ก็จะเป็นสีนี้นะคะ ก็จะลงไปทั่วเปลือกตาก่อนเลยทั้งสองข้างนะคะ สีที่สองนะคะต้าก็จะลงเป็นสีเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะลงไปแค่ครึ่งนึงของตานะ ต่อไปเป็นสีที่สามนะคะ ก็จะเป็นสีเข้มขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะลงแค่บริเวณหางตาเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะต้าก็จะเขียนอายไลเนอร์เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ แล้วก็เขียนลอกตาขึ้นไปข้างบนแบบนี้ แล้วก็เขียนเข้าไปข้างในเลยค่ะ แล้วก็กรีดหางนะคะ ก็จะกรีดให้ยาวประมาณนี้นะคะ เราก็ทำไปเลยนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ และต้าก็จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าไปนะคะ ทั้งสองข้างเลย แต่พอมองดูแล้วนะคะ ตาของเรายังไม่เข้มเท่ากับแบบเลยค่ะ ตาก็จะเพิ่มสีนี้ลงไปนะ ก็จะลงไปที่หางตาประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ลงไปที่ใต้ตาด้วยนะคะ แล้วก็จะเพิ่มสีสว่างสีนี้ลงไปที่หัวตาด้วยนะคะ ก็จะใช้มือแทบๆลงไปเลยค่ะ แล้วตานะคะ ก็จะเขียนขอบตาล่างด้วยนะคะ แบบบางๆนะคะ ด้วยอายไลเนอร์สีดำแท่งเดิมเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตาก็จะใช้วิ้งวิ้งแท่งนี้นะคะ ลงไปที่หัวตา แล้วก็ตรงกลางตาด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ตาก็จะ contour กรอบหน้า แล้วก็ที่สันจมูกด้วยนะนะคะ ก็เพื่อให้หน้าดูของเราดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปัดแก้มนะคะ โดยต้าก็จะใช้เป็นสีชมพูตุ่นๆหน่อยนะ ปัดไปที่หน้าแก้มแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสีปากนะคะ ลิปที่ต้าใช้ก็จะสีออกแดงๆหน่อยนะ เราก็ทาลงไปเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้มือเบนๆขอบปากให้มันแบบ ดูดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อด้วยลิปกลอสนะคะ เพื่อเพิ่มความแวววาวของปากเราค่ะ ก็ complete look แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อาจจะไม่เหมือนในแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ทุกคนก็สามารถแต่งตามได้ง่ายๆนะคะ มือใหม่ก็สามารถแต่งตามได้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่กันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ